เอาทำไมเล่นกันไปแล้วรอบนึงไม่ใช่เหรอลูก หนูเล่นกันไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอาเล่นกับตังๆหน่อย เอาตอง เอาเล่นกับตังๆหน่อยเอาตอง ตองงองแงงงองแงงอยู่นี่แหละ
มันเริ่มตั้งคนหลังแล้วระวัง
<laughs> ทำไมอ่ะลูก
เล่นพร้อม
ทำไมอ่ะ
มันจะกัดเลย
ตัง เมื่อวานตังตังอาบน้ำโอ๊ย มันเต็กตีลังกาไปเลยเนี่ย เราจะซูมให้ดูใกล้ๆเลยค่ะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ <laughs> หมั่นเขี้ยวไหมทุกคนอยากหยุมหัวไหมหยุมหัวหยุมหัว <laughs> จัดการจัดการแต๊กจัดการเลยแต๊ก <laughs> อยากจะ หยุมหัวพี่บุ้งกี๋จะบ่ พอยัง พี่บุ้งกี๋พอใจยังแต่ เอาปากชนกันลูก เอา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 
หายาก
หาหญ้าเหรอกินดินนะน่ะ ใช่หญ้าเหรอ
ต้นมะรุมต้น
สวัสดีค่ะเพิ่งตื่นค่ะ เพิ่งตื่นค่ะ เก๋กินอะไรลูก เก๋ เฮ้ยใครมา แอดใครมา จัดการเลย อ้วนอะไรอ่ะอ้วนที่สุดในบ้านละมั้งนั่นน่ะ อ้วนที่สุดในบ้านละมั้ง
ข้าวโดดเข้ามาแล้วไล่กลับบ้าน
อือหือ พูดรู้เรื่องมากบอกให้กลับบ้านกลับเลย กลับบ้าน <laughs> ใครไม่ได้อยู่ในบ้านตัวเองต้องกลับบ้านนะ <laughs> เก๋ กลับบ้านกลับบ้าน <laughs> หนูดีมา แอนไม่อยากให้หนูดีดื้ออยากให้หนูดีเป็นเด็กดีต้องกลับบ้าน เสียงเหมือนอยู่ข้างบ้านนะ เหมือนเสียงมันอยู่ในป่า หนูดี
ไม่ใช่มันวิ่งไปทาง
จริงหรือเปล่าเธอ
โอเคเอาใบไม้
อ๋อพ่อ กี ไม่มากิน
กินหญ้ามีอยู่ต้น กินไป ก็ตะวันถ้ามันไม่สบาย
มานี่มาขอเล่น
มันปลูกไว้ต้น
เอาว่าบุ้งกี๋ปลูกหญ้าไว้ต้นหนึ่งเหรอ
มันซ่อนไว้ในนั้น
ปั๊บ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 เดี๋ยวเราจะนวดให้คุณเองนะคะปั๊บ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  โอ้ตองก็อยากให้เล่นโอ้จับจับจับปั๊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 บโอเคไหมคะ คุณตองโอเคไหมคะ แต่ก็มาเลียมือ
เหม็นเหงื่อ
อาบน้ำเมื่อวานอาบน้ำ
มันไม่ใช่นี่
ตังมานี่มาโอ้โหเมื่อวานเขาอาบน้ำโอ้โหตัวเขาขาวเห็นไหม โอ้ยไม่รู้ปากใครเป็นปากใครโอ้ยอันนี้ก็มาเลีย ดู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  ขอเล่นกับตังหน่อยได้ไหมฮะตอง
มันรอเปิดประตู มันเปิดออกมามันได้ไปแน่
โอ้ย โอ้ย มาอยากออกไปเล่นเหรอ เขายังไม่ออกไปเล่นกันเหรอ
ไม่ได้ปล่อยได้แต่เปิดกุญแจยังไม่ได้
ไป ไป
ปล่อยให้พวกกีมัน
ไป
ไปหายา
ไปอ่ะโอเคปล่อยไปเล่นไปไปเลยไปไปไป
แต่ไม่ต้องเปิดที่ไม่เปิดแล้ว
โอเค โอเค โอ้โหให้เขาไปเล่นนะคะ ตั้งแต่เช้ามาเขายังไม่ได้ออกไปเล่นค่ะ อย่าดื้อนะ บาย บายบาย